สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to เอ็น วาย Happy Time ข่าวล่าสุดค่ะ กองละครคือเธอกำลังจะปิดกล้องแล้วค่ะ ยังไงนะคะ อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะคะ และวันนี้ค่ะน้องแบร์ก็ได้พาคุณแม่ไปทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ โอมากาเสะ
の中を泳いでcrawling 流されてたどり着い
โอ้ไม่ น่ากินจริงๆเลย
た違う形当たり前でないものねだりで埋め合わせ深く知るほど。
Today we're gonna see behind the scenes of Nescafe. เบื้องหลังการถ่ายทำที่สุดจะหวานและโรแมนติกสุดๆค่ะ กับซีนซีนนี้นะคะ น้องแบร์กับน้องย่าของเรานั่นเอง ขนาด behind the scene ยังหวานขนาดนี้ค่ะ ถ้าตัวจริงที่เขาอยู่กันสองคนเนี่ย จะหวานขนาดไหน คลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่ชินค่ะ ที่สาดความหวานให้แฟนดอมของเราอย่างจุใจ
มองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หายไปไหน
ณ จุดจุดนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ ว่าเหล่าบรรดาแฟนดอมเนี่ย รองานแต่งแล้วนะจ๊ะ น้องแบย่า โอ้ย ใจละลาย น้องญาญ่าได้อวยพรวันเกิดให้คุณพ่อค่ะ น่ารักจริงๆ เราก็ขออวยพรเป็นภาษานอร์เวย์นะคะ Gratulerer med dagen, pappa.
เพื่อนคนแรกของ YaYa ค่ะ เนี่ย คุณครูคนแรก แล้วก็รักแรกของ YaYa ทุกอย่างที่พ่อทำให้ ย่าสัมผัสได้ถึงรักที่ยิ่งใหญ่ อยู่กับหนูเป็นนานๆนะคะ หนูรักพ่อค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดไทยชัดมากๆเลยนะคะ Hi, good morning. <laughs> So could you tell me something about your impressive moment between you and น้อง YaYa?
Well, she's quite a, a unique person. She is a super girl. She's very active. She's very clever. She's intelligent. And not only that, she is very beautiful. She is a good actor. She's a good singer. I love.
I'm, I'm beautiful like you, right, Daddy?
Yes.
Thank you. Can I have that in writing, please?
I'll, I'll, I'll sign it for you.
Thank you.
คนที่ติดคุณพ่อมากๆ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่ใจดีที่สุดมามีก็ใจดีแต่คุณพ่อใจดีกว่าค่ะในบ้าน
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะเป็นเหมือนฮีโร่คนหนึ่งค่ะ แล้วตอนเด็กๆเอ่อคุณพ่อจะเป็นคนแรกที่สอนทุกๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานว่ายน้ำครั้งแรกที่ร้องเพลงก็น่าจะร้องเพลงกับคุณพ่อเล่นเปียคุณพ่อเล่นเปียโนให้ใช่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างมากที่ <laughs> ที่ทำกับคุณพ่อค่ะ
แล้วเวลาคุณญาญ่าบอกรักคุณพ่อคุณญาญ่าแสดงออกยังไงคะ
คือจริงๆที่บ้านเอ่อทั้งครอบครัวจะเป็นเอ่อแนวแบบว่าอบอุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้เป็นโอกาสพิเศษอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าทุกวันก็จะเป็นวันที่เรากอดกันเป็นวันที่เราบอกรักกัน
ไหนลอง
ทำให้ดูเหรอคะ <laughs> I'm gonna give you a hug.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะน่ารักจริงๆนะคะสำหรับคู่พ่อลูก
คุณพ่อเป็นคนกอดกอดอบอุ่นด้วยค่ะ
แหมแหมคุณพ่อเป็นคนกอดอบอุ่น งั้นพี่แบร์ก็กอดอบอุ่นด้วยใช่ไหมคะน้องย่า เฮ้ย
อืม หวานจริงนะแบร์
Thanks you guys and see you tomorrow. Take care.